สวัสดีครับ มาพบกับทีเด็ดฟุตบอล แปด ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกคาราบาวคัพอังกฤษ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตัน ลินคอล์นพบกับเชลซีวูฟแฮมป์ตันพบกับเอเวอร์ตัน ฟูแล่มพบกับแคมบริดจ์ลาลิกาสเปน คู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบากับจีโรนาเอสปันยอลกับบาเลนเซีย เลบันเต้กับเรอัลมาดริดและปิดท้ายที่เซบียากับบียาร์เรอัลนี่คือทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ แอท แอล เอส บี เค เค เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย แอล เอส บี เค เค ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
เริ่มต้นกันที่เกมคาราบาวคัพอังกฤษในเวลาตีสองครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตันโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อสองลูกครึ่งผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะแอตเลติโกมาดริด สามสอง ชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ ชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ชนะนิวคาสเซิล สามสอง และชนะบอร์นมัธ สี่สอง หงแดงรองแชมป์เก่าคาราบาวครับในฤดูกาลที่ผ่านมาจากความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง อันเป็นแชมป์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของทัพสาริกาดงโดยผ่านเข้ารอบ สาม โดยอัตโนมัติจากการเล่นในโควต้ายุโรปสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยทีมมีแนวโน้มได้ตัวเคอร์ติสโจนกองกลางลูกหม้อหายเจ็บกลับมาและที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่จะ rotation ผู้เล่นหลายรายในรายการนี้หน้าเป้าอาจจะเป็นโอกาสของเจแดนแดนกองหน้าจากทีมสำรองโดยมีเฟเดริโกเคียซ่าโฟเรียนเวียตและไอหนูริโอเอ็นกูโมฮาได้โอกาสโชว์ฟอร์มเด่นกลางวาตารุเอนโดอาจจะจับคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ส่วนคู่หูเซนเตอร์แบ็กอาจจะเป็นโอกาสของโจวานนี่เลโอนี่ดาวรุ่งชาวอิตาเลียนจับคู่กับโจโกเมสแบ็กขวาคอนเนอร์แบดลี่อีกฝั่งเป็นมิลอสเคอร์เคสด่าสุดท้ายจอร์จี้มาบาดัสวิลลี่มือเก้าชาวจอร์เจียได้รับโอกาสโชว์หนึบฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งโดยเสมอพอร์ตสมัตศูนย์ศูนย์เสมอวัตฟอร์ด สองสอง ชนะนอริชซิตี้ สามศูนย์ แพ้สโต๊กซิตี้ หนึ่งสอง และเสมออิปสวิชทาวน์ หนึ่งหนึ่ง นักบุญจากแดนใต้ทีมระดับแชมเปี้ยนชิพรอบที่แล้วระเบิดฟอร์มดุถล่มนอริชซิตี้ราบคาบ สามศูนย์ สภาพทีมจะขาดเวลลิงตันกองหน้าที่เจ็บข้อเท้ารวมถึงสองกองกลางโจอาริโบและซามูเอลเอโดซี่ที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนฟรินดาวกองกลางกัปตันทีมต้องเช็คความฟิตกุนซือคนใหม่วิลสติลอาจจะ rotation ผู้เล่นบางรายในรายการนี้ภายใต้ระบบ สามหนึ่งสี่สอง คู่หน้าเป็นรอสจวตกับเคเมรอนอาเชอร์ริมเส้นเป็นมัตโลเลสกับไรอันแมนนิงลากเลื้อยเดินกลางวางเชชาวกับไรอันเฟลเซอร์ยืนสูงโดยมีโมเสสซีเซยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเก็บกวาดก่อนถึงสามเซนเตอร์แบ็กอย่างนาธานวูดโยชัวคอซี่และรอนี่เอ็ดเวิร์ดโดยมีอเล็กแมคคาชีรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะหงแดงรองแชมป์เก่าในรายการนี้คุณภาพเหนือกว่าอยู่แล้วแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แม้จะมีการ rotation แต่แนวทางการเล่นอย่างชัดเจนขุมกำลังสำรองพร้อมปล่อยของและทีเด็ดขณะที่นักบุญมาเยือนตามสภาพฟอร์มยังขึ้นๆลงๆดูแล้วเด็กหงน่าปิดเกมได้ใน เก้าสิบ นาทีแต่เรทนี้แพงไปหน่อยสำหรับบอลสไตล์เน้นผลของอาร์เนสล็อตเซาท์แฮมป์ตันไม่น่าแพ้ขาดขนาดนั้นฟันธงรองเซาท์แฮมป์ตันแพ้แต่จะแพ้แค่ ศูนย์สอง ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตัน
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท แอล เอส บี เค เค อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
คู่ที่สองเป็นเกมคาราบาวครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับเกมระหว่างลินคอล์นพบกับเชลซีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของลินคอล์นชนะสามเสมอสองโดยชนะเบอร์ตัน หนึ่งศูนย์ เสมอวีแกน สองสอง ชนะนอสเคาน์ตี้ สามศูนย์ เสมอแมนฟิลด์ หนึ่งหนึ่ง และชนะเบอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ลินคอล์นหนึ่งในสิบสโมสรจากลีกวันที่ผ่านเข้ารอบสามได้สำเร็จรอบที่แล้วบุกคว่ำเบอร์ตันสโมสรในลีกเดียวกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ข่าวดีก็คือทอมไบลิสกองกลางกลับมาซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วหลังหายเจ็บข้อเท้าพร้อมเป็นตัวเลือกขณะที่เจมส์คอลลินดาวซัลโวประจำทีมมีลุ้นสอดแทรกเช่นกันกุนซือไมเคิลสคูบาร่าเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าอาจจะส่งร็อบสตีทออกสตาร์ทก่อนโดยมีแซนโอโคโรฟานซิสโอโครอนโคและเอริกริงปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นอีวานวาโฟโลมิฟกับทอมไบลิสคุมเกมด้วยกันแนวรับทอมฮาร์เมอร์กับอดัมแจ็กสันปักหลักเซนเตอร์แบ็กขนาบข้างด้วยเทนดายี่ดาริควากัปตันทีมและไรลี่ทาวเลอร์ด่านสุดท้ายเซ็กจีคอกรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชลซีชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยแพ้บาเยิร์นมิวนิก หนึ่งสาม เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง ชนะฟูแล่ม สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง และเสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ สิงห์บลูผ่านเข้ารอบสามคาราบาวครับโดยอัตโนมัติจากโควต้าทั่วยุโรปโดยในฤดูกาลที่แล้วตกรอบสี่หลังพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแชมป์ในบั้นปลาย ศู ศูนย์สอง เกมนี้ยังเร็วเกินไปสำหรับโรเมโอลาเวีย เบอร์นัวบาดิซิลที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูความฟิต ขณะที่ลีวายโควิล เลียมดีแลบ ดาริโอ เอซูโก และมิโคไรมูดิกลงเล่นไม่ได้ทั้งหมด เอนโซมาเลสกากุนซือชาวอิตาเลียน เตรียม rotation ผู้เล่นในรายการนี้ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม หน้าเป้าเป็นโอกาสของมาร์กีอู โดยมีเอสเตวาล ฟากุนโด บูโอนานอตเต้ และไทริดจอสลงเล่น ห้องเครื่อง อันเดรซานโตส กับรีเจมกัปตันทีม แบ็กโฟวาง เวสลีย์โฟฟาน่า เทวอสโลบา จอร์ดอาเซียมปง และรอยัลฮาโตด่านสุดท้ายฟิลิปยอร์เกนเซนรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะลินคอนผลงานไม่ธรรมดาอีกทั้งยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตาม คุณภาพโดยรวมนั้นเป็นรอง เกมนี้เล่นตามเสียงเชียร์ด้วยสไตล์วิ่งสู้ฟัดดูแล้วสิงห์บลูเอาอยู่ด้วยผู้เล่นเกรด B บวกที่พร้อมปล่อยของแนวรุกค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้วน่าบุกชนะได้ไม่ยากลุ้นยิงขาดสามเม็ดเลยครับ ฟันธงต่อเชลซีดุดัน สี่หนึ่ง คู่ที่สามเกมคาราบาวคัพในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับเอเวอร์ตันโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอเอเวอร์ตันผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของวูล์ฟแฮมป์ตันชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์หนึ่ง แพ้เอเวอร์ตัน สองสาม ชนะเวสต์แฮม สามสอง แพ้บอร์นมัธ ศูนย์หนึ่ง และแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สี่ หมาป่าทีมท้ายตารางพรีเมียร์ลีกรอบที่แล้วเปิดบ้านเฉือนเวสต์แฮมแบบสุดระทึก สามสอง คาดว่ายอร์เกนสเตลาเซนศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์ซึ่งมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายจะไม่ได้เสี่ยงลงเล่นในเกมนี้ขณะที่เอนโซกอนซาเลสกองหน้าพักยาวจากปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่าและคาดว่าจะคืนสนามอีกครั้งในช่วงต้นปีหน้ากุนซือวิตอร์เปเรล่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสจะหมุนเวียนผู้เล่นภายใต้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าส่งฮวางอีชานแข้งเกาหลีใต้ลงล่าตะข่ายโดยมีเฟโลเปสกับจอร์จอาริอัสปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางวางอาลันกับชองริกแน่เบลกาดคุมเกมด้วยกันวิงแบ็กส่งโรดิโกโกเมสกับอูโกบวยโนวิ่งขึ้นลงอยู่หน้าสามเซนเตอร์แบ็กที่จะมีเยซอนมอสเกราโตติโกเมสและซานติเอโกบวยโนด่านสุดท้ายแซมจอห์นสโตนรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ ชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน สามสอง ชนะแมนฟิลด์ สองศูนย์ ชนะไบรตัน สองศูนย์ และแพ้ลีดยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเปิดบ้านทุบแมนฟิลด์สโมสรระดับลีกวัน สองศูนย์ ในรอบที่ผ่านมาผ่านเข้ารอบสามคาราบาวครับอย่างไม่ยากเย็นนักสภาพทีมไม่เสี่ยงใช้งานจาราดแบดเวลก้องหลังวิตาลีไมโคเลนโกแบ็กซ้ายซึ่งทั้งสองรายนี้อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายครับคาดว่าเดวิดมอยกุนซือจอมเก่าชาวสกอตเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และจะหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้หน้าเป้าเชียโนแบรี่ดาวยิงฝรั่งเศสเป็นตัวจบสกอร์โดยมีเดอะไวท์แม็กนิวกาลอสอัลการาสและไทเลอร์ดับลิงแข้งใหม่จากซัมตันปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางไทเลอร์ออนยานโก แฮร์ริส อาร์มสตรองทำงานร่วมกันแนวรับไมเคิลคินผนึกกำลังกับเจโอไบรอันฟูลแบ็กเป็นเซอัตโคแมนกับเจมส์การ์เนอร์ด่านสุดท้ายมาร์คทราเวอร์รับหน้าที่เฝ้าเสาในบอลถ้วย ทัศนะสองทีมจากพรีเมียร์ลีกเทียบฟอร์มกันแล้วหมาป่าเป็นรอง แต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านบวกกับการหมุนเวียนขุมกำลังในบอลถ้วย ดูแล้วไม่เป็นรองแม้ทอฟฟี่เป็นบอลหนักพร้อมบู๊พร้อมปะทะแต่ผู้เล่นชุดสองไม่ได้เหนือกว่าเลทนี้น่าเชียร์วูฟแฮมตันมากกว่าในฐานะเจ้าบ้านครับฟันธงวูฟแฮมตันเฉือนชัย สามสอง คู่ที่สี่เป็นเกมคาราบาวครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างฟูแล่มพบกับแคลมบิดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟูแล่มต่อสองลูกฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูแล่มชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยชนะลีดยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ แพ้เชลซี ศูนย์สอง ชนะบริสตอลซิตี้ สองศูนย์ เสมอแมนยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง และเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง เจ้าสัวน้อยผ่านเข้ารอบสามคาราบาวครับหลังเปิดบ้านทุบบริสตอลซิตี้ทีมระดับแชมเปี้ยนชิพ สองศูนย์ สภาพทีมสมบูรณ์เต็มที่หลังอเล็กอีโวบีมิดฟิลด์ตัวรุกมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยกลับมาซ้อมได้แล้วแต่รายการนี้อาจจะได้พักมาโคซิลวากุนซือชาวโปรตุเกสเตรียม rotation ผู้เล่นลงเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าราอูฮิมิเนสหอกจอมเก่าชาวเม็กซิกันเป็นตัวจบสกอร์โดยมีอาดามาตาโอเร่แฮร์รี่วิลสันและเอมิลสมิธโรปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางทอมแคนนี่ทำงานร่วมกับแฮร์ริสันรีดคู่เซนเตอร์อิสตาดิยอปประสานงานกับคอเก้กเวนกาโดยมีทิโมธีกาสตันยากับไรอันเซสยองยื่นฟูลแบ็กด่านสุดท้ายเป็นโอกาสของเบนยาแม็กเลอคอมที่จะได้สิทธิ์เฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแคมบิดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเสมอกริมบี้ทาวน์ หนึ่งหนึ่ง แพ้โอนแฮม ศูนย์หนึ่ง ชนะนิวพอร์ต สองศูนย์ ชนะชาตัน สามหนึ่ง และแพ้บริสตอลโรเวอร์ ศูนย์หนึ่ง แคมบิดหนึ่งในสองสโมสรจากลีกทูที่ผ่านเข้ารอบสามคาราบาวครับหลังเปิดบ้านเอาชนะชาตันแอตเลติก สามหนึ่ง ในรอบที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดเซลาเวนซี่กองหน้าชาวไอร์แลนด์เหนือที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังชวดลงสนามเพียงรายเดียวนีนแฮร์ริสกุนซือใหญ่จะจัดทัพด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่หน้าเป็นเอเลียส คาชุนกา คีเลียน คูอาซีลงล่าตาข่ายด้วยการริมเส้นเป็นเจม โบรฟี่กับเบนไนท์ลากเลื้อยแดนกลางว่าง เช่น แม็กลาบลิน กับเพลี่ ลัดดอก เอ็มปันซ่า คุมเกมด้วยกันหลังบ้าน เซโน อิฟเซน รอสซี่ ยืนเซนเตอร์คู่กับเคลแลน วัตสัน ขนาบข้างด้วยเจม กิฟบอนกัปตันทีม และแซค แบรดชอว์ในฐานะฟูลแบ็กด่านสุดท้าย แจ็ค อีสต์วูด รับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะฟูแลมเกตบอลเหนือกว่าเยอะแถมได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ครับสำหรับเกมนี้ขุมกำลังชุดสองยังเอาอยู่น่าเป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ทุบแคมบิดอย่างต่อเนื่องดูแล้วมีโอกาสยิงกระจายถึงสามประตูไม่ยากฟันธงต่อฟูแลมย้ำใหญ่คู่นี้ สามศูนย์ คู่ที่ห้าเป็นศึกลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างแอตเลติบิลเบาพบกับจีโรนาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติบิลเบาต่อหนึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติบิลเบาชนะสองแพ้สามโดยแพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง แพ้อาราเบส ศูนย์หนึ่ง ชนะโอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง ชนะเรอัลเบติส สองหนึ่ง และชนะราโยเบเยกาโน หนึ่ หนึ่งศูนย์ แอตเลติกบิลเบาแพ้ สอง เกมทางการล่าสุดทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกและลาลิก้าก่อนเยือนบาเลนเซียในโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์สภาพทีมจะได้เยรายอัลบาเรสกองหลังอเล็กปาดิยาในทวารพ้นโทษแบนกลับมาแต่ตัวเจ็บอย่างเบนยาร์ปราโดสกองกลางเจ็บหัวเข่านิโก้วิลเลียมปีกเจ็บโคนขาหนีบและอูไนเอกิลุสกองหลังเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดเอเนสโตบรันเบรเดกุนซือจอมแท็กติกจะจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะใช้มาโรนซานาดีเป็นตัวจบสกอร์โดยมีอเล็กบาเรนเกนออยอ่านซานเซตและอินยากิวิลเลียมปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นอินยิโกลูอิสเดการาเลตามิเกลเจารีกีซาคุมเกมด้วยกันหลังบ้านไอต่อปาเลเดสกับดานิเอลบีเบียนยืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กใช้งานเชซุสอาเรโซกับยูรี่เบซิเซ่สกัดกั้นอยู่หน้าอูไนซิโมนในทวารมือหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของจีโรนาเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยเสมอเซตาบิโก้ หนึ่งหนึ่ง แพ้เซบีย่า ศูนย์สอง แพ้เบยาเรอัล ศูนย์ห้า แพ้ราโยเบยกาโน หนึ่งสาม และแพ้นาโปลี สองสาม ทีมเล็กจากแคว้นกาตาลุญญาได้แต้มแรกในฤดูกาลนี้หลังเสมอกับเซตาบิโก้ หนึ่งหนึ่ง อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางก่อนเปิดบ้านรับมือเลบันเต้ในโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์สภาพทีมจะหมดสิทธิ์ใช้งานฮวนกาลอสดาบิดโลเปสลิการ์ดอาเตโรที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนโตมัสเลอมาและวิตอร์ซินกันคอฟต้องเช็คความฟิตนอกจากนั้นเกมล่าสุดโคเอลโรกาปีเป็นอีกคนที่ต้องลุ้นเช็คความฟิตเช่นเดียวกันหลังจากเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกคาดว่ามิเชลกุนซือเตรียมจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สาม สาม หน้าเป้าวาดิสลาฟวานาริมเส้นยาแซอัสปริยายื่นตำแหน่งฝั่งซ้ายอีกฟากไบรอันคิวกับปอตูแย่งตำแหน่งกันเด้งกลางเป็นสามประสานอักเซลวินเซลอีบันมาตินและอาเซดีนอูนาอีแนวรับวิตต่อไรกับดาริบินยืนเซนเตอร์ด้วยกันขนาบข้างด้วยอานาวมาติเนสและอเล็กโมเรโนด้านสุดท้ายเปาโลกาซานิกามือเก้าชาวอาร์เจนตินเฝ้าเสาทัศนะแอตเลติกบิลเบามีจุดแข็งอยู่ที่เกมในบ้านแม้ขุมกำลังไม่ฟูลทีมแต่ทรงบอลยังจัดจ้านแดนหน้าวูบวาบและดุดันขณะที่จีโรนาออกสตาร์ทปีนี้ไม่ดีเกมรับจัดว่าหลวมเสียประตูอย่างต่อเนื่องดูแล้วบิลเบาหน้าขวาสามแต้มได้ไม่ยากลุ้นยิ่งขาดสองประตูฟันธงต่อแอตเลติกบิลเบาเอาอยู่ สองศูนย์ ครับคู่ที่หกเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างเอสปันยอลพบกับบาเลนเซียด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอสปันยอลต่อปอปอผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนั้นเสมอกันไปทั้งห้านัดครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสปันยอลชนะสามเสมอสองโดยชนะมายอร์กา สามสอง ชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ เสมอเรอัลโซเซดาด สองสอง ชนะแอตเลติโกมาดริด สองหนึ่ง และเสมอนิวคาสเซิล สองสอง นกแก้วปีนี้ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่อันดับที่สามด้วยผลงานสิบแต้มจากสี่เกมแรกก่อนเยือนเรอัลมาดริดในโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์สภาพทีมจะขาดชาบี้เอร์นันเดสกองกลางที่เจ็บเท้าแต่ก็จะได้เปเร่มิยากองหน้าพ้นตัวแบนกลับมากุนซือมาโนโรกอนซาเลสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่น่าจะส่งโรแบโตเฟร์นันเดสกับโจเฟรเกเลลัสล่าตะข่ายด้วยการห้องเครื่องเป็นโปโลซาโนกับอูโกกอนซาเลสเด ซาราเต้ปีกสองฝั่งเป็นเปเรมิยากับชาบี้ปัวโดปั้นเกมสนับสนุนหลังบ้านเฟนันโดกาเลโรยืนเซนเตอร์คู่กับเรอันโดกาเบราขนาบข้างด้วยโอมาเอลอีลาลีและกาลอสโรเมโลด่านสุดท้ายมาโกเดมิโตวิชเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาเลนเซียชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้บาร์เซโลนา ศูนย์หก ชนะเคตาเฟ่ สามศูนย์ แพ้โอซาซูน่า ศูนย์หนึ่ง เสมอเรอัลโซเซดัด หนึ่งหนึ่ง และชนะโตริโน สามศูนย์ ค้างข่าวฟอร์มไม่ดีนักได้แค่สี่แต้มจากสี่เกมแรกก่อนรับมือแอตเลติกบิลเบาในโปรแกรมวันเสาร์สภาพทีมสมบูรณ์กุนซือการอสก็เบรานไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนให้กังวลพร้อมจัดชุดเก่งลงสนามภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งอูโกดูโรลงล่าตะข่ายโดยมีเดียโกโลเปส ดานิเอลราบา และหลุยริโอคาปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นคาเบียเกรากับบัฟสติเต้ซานตามาเรียคุมเกมด้วยการแนวรับส่งเซซ่าตาเรกากับมุกตาดิยากาบียืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กดิมิทีฟูกิเย่กับโคเซกายาขับเคลื่อนโดยมีจูเลนอากิเรซาบาล่าลงเฝ้าเสาทัศนะนกแก้วมีจุดแข็งอยู่ที่เกมในรังซึ่งมีลูกคึดเบียดชนะได้ตลอดขณะที่ค้างข่าวยังไม่ฟื้นตัวดีโดยเฉพาะเกมรับที่ค่อนข้างเปราะเสียประตูกันง่ายแม้ช่วงหลังหนักไปทางเสมอในการเจอกันแต่เกมนี้น่าเชียร์เอสปันยอลมีลุ้นเบียดคว้าสามแต้มฟันธงเอสปันยอลเฉือนชัย หนึ่งศูนย์ คู่ที่เจ็ดเกมลาลิกาสเปนในเวลาตีสองครึ่งครับเกมระหว่างเลบันเต้พบกับเรอัลมาดริดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้สามครั้งเลบันเต้เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลบันเต้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยเสมอเรอัลเบติส สองสอง แพ้เอลเช่ ศูนย์สอง แพ้บาร์เซโลนา สองสาม แพ้อาราเบส หนึ่งสอง และชนะโอแซ สองศูนย์ ค้างข่าวน้องใหม่ได้แต้มแรกในลาลิก้าฤดูกาลนี้จากผลเสมอเรอัลเบติส สองสอง ก่อนเยือนจิโรนาในโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์แนวรับอลันมัสตูโรอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บขณะที่มาติอาร์ตโมเรโนกองหลังอีกรายอาจจะฟิตกลับมาลงเล่นได้หลังมีอาการเป็นตะคริวและถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับเรอัลเบติสกุนซือคูเลียนกาเรโรเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกคลาวเอตตาเอยองยืนหน้าเป้าโดยมีกาลอสอัลบาเรสกับอีบันโรเมโรเดินเกมสนับสนุนแดนกลางเป็นสามทหารเสือโอริโอเรจอห์นอันเดรโอลาซากาสตีและเปาโลมาติเนสคุมพื้นที่ตรงกลางหลังบ้านอูไนเอเกเซลบาวกับมาติอัสโมเรโนยืนเซนเตอร์ด้วยกันฟูลแบ็กเป็นเยเรมีโตยานกับมานูซานเชสด่านสุดท้ายแมทธิวไรอันเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะมักเซ สองหนึ่ง ชนะเรอัลโซเซดาด สองหนึ่ง ชนะมาโยกา สองหนึ่ง ชนะเรอัลโอเบโด สามศูนย์ และชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ ราชันชุดขาวเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดสี่เกมในศึกลาลิกาสเปน ฤดูกาลนี้ก่อนเปิดบ้านรับมือเอสปันยอลในโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาคนใหม่ชาวอังกฤษต้องพัก แปด สัปดาห์เนื่องจากเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากเกมยุโรปขณะที่เฟรกกรองเมนดี้และอันโตนิโอรูดิเกอร์ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีก็คือเอนริกกองหน้าบราซิเลียนมีลุ้นคืนทีมรวมถึงสองกองกลางอย่างจูสเบลลิงแฮมเอดูอาโดกาวามิงกาก็หายเจ็บกลับมามีชื่อในเกมยุโรปแล้วส่วนแนวรับได้ตัวดีนเฮาเซนเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งพ้นโทษแบนกลับมาชาบี้อลองโซเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าคิริยันเอ็มบัปเป้ดาวซันโวยุโรปในฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมลงซันโวโดยมีวินิซิอุสจูเนียร์ทำเกมร่วมกับอาดากูแลเพย์เมเกอร์ชาวตุรกีและบราอิมดีอาสกองกลางเป็นโอกาสของเฟเดริโกวันเวเดเล่นร่วมกับออเรเลียงซูอาเมนี่แนวรับดีนเฮาเซนจับคู่เซนเตอร์กับเอแดเมลิเตาแบ็กสองฝั่งไดเนียลกับบะข่าวขนาดไปกับอัลบาโรกาเลเลสด่านสุดท้ายที่โบกูตัวรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะเลบันเต้กลับมาข่าวนี้ในฐานะน้องใหม่แต่ยังเรียกฟอร์มเก่งไม่เจอเกมรับค่อนข้างละหลวมเสียประตูกันง่ายแม้เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่คุณภาพนั้นเป็นรองเรอัลมาดริดของชาบี้อลองโซมีเกมรุกที่หลากหลายและเด็ดขาดราชันชุดขาวมีโอกาสบุกมาชนะสองเม็ดง่ายๆฟันธงต่อเรอัลมาดริดพิชิตชัย สามหนึ่ง ปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดนะครับเกมลาลิกาสเปนในเวลาตีสองครึ่งเกมระหว่างเซบีย่าพบกับเบียเรอัลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบียเรอัลต่อปอปอผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเบียเรอัลที่เอาชนะไปได้สามครั้งเซบีย่าเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซบีย่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองด้วยเสมอเอลเช่ สองสอง ชนะจีโรนา สองศูนย์ แพ้เคตาเฟ่ หนึ่งสอง แพ้แอตเลติกบิลเบา สองสาม และเสมอตูลูส หนึ่งหนึ่ง ยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นอันดาลูเซียเก็บได้สี่แต้มจากสี่เกมแรกก่อนเยือนอาลาเบสในโปรแกรมวันเสาร์สภาพทีมจะขาดโจจอแดนกองกลางที่เจ็บแผ่นหลังส่วนรูเบนวากัสซิเดราเอยูเกอาคออดัมและรามอนมาติเนสต้องเช็คความฟิตทั้งหมดกุนซือมาติอัสอันเมดาเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะวางอีซักโรเมโลลงล่าตะข่ายโดยมีรูเบนวากัสชิมบิโชและอันฟอนโซกอนซาเลสปั้นเกมด้านกลางวางลูเซียงอากูเม่คุมเกมร่วมกับบาติสตาเมนดี้แนวรับต้องกีเนียงซูยืนเซนเตอร์คู่กับเซซ่าอัปลิกกวยตาขนาบข้างด้วยฮวนลูซานเชสและกาเบียลชัวโซด้านสุดท้ายโอดิสเซียสวลาโชติมอสเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของบียาเรอัลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้สเปอร์ ศูนย์หนึ่ง แพ้แอตเลติโกมาดริด ศูนย์สอง เสมอเซลตาบิโก หนึ่งหนึ่ง ชนะจิโรนา ห้าศูนย์ และชนะเรอัลโอเบียโด สองศูนย์ เรือดำน้ำสีเหลืองเพิ่งแพ้ในทั่วยุโรปต่อสเปอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในลีกเก็บเจ็ดแต้มจากสี่เกมแรกก่อนเปิดบ้านรับมือโอซาซูน่าในโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์สภาพทีมจะไม่มีสองกองหลังโลแกนคอสตาเจ็บหัวเข่าขณะที่บิลลี่คัมวาล่าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังรวมถึงเป่าคาบาเนสกองหน้าเจ็บหัวเข่าขณะที่เคราดโมเรโนกองหน้าอีกรายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากเกมทีมชาติต้องลุ้นเช็คความฟิตคาดว่ามาเซเลโนกุนซือจอมเก่าเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่น่าจะเป็นจอเกสมิเข่าตาเซ่ศูนย์หน้าใหม่วัย ยี่สิบสี่ ปีที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงลงล่าตะข่ายร่วมกับอาโยเซเปเรสลิมเซนนิโคลาเปเป้กับอัลเบรโตโมเรโรแดนกลางคุมเกมโดยปาเบ้เกรกับซานติโกเมสัญญาแนวรับฮวนฟรอยกับเรนาโตเวกายืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กส่งซานดิเอโกมูรินโญ่กับแซ จี้กาโดนาสกัดกั้นอยู่หน้าลุยจูเนียร์ในทวารชาวบราซิล ทัศนะเซบียาขาดความสม่ำเสมอแต่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ครับรวมถึงความสดเบียร์เรอัลลงเล่นเกมที่สามในรอบเจ็ดวันดูแล้วเรือดำน้ำน่าจะหมดพลังไปเยอะขณะที่เซบียานั้นก็น่าจะยื้อแบ่งแต้มต่อหน้าแฟนบอลของตนเองได้ฟันธงรองเซบียาเกมนี้ไม่แพ้เสมอ สองสอง สำหรับทีเด็ดแปดตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายนใส่เลยเซาท์แฮมป์ตันเชลซีวูล์ฟแฮมป์ตันฟูแล่มแอตเลติบิลเบาเอสปันยอลเรอัลมาดริดและเซบียานี่คือแปดตัวโชว์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้คุณแล้วเช่นเคยนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตัน
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท แอล เอส บี เค เค อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ